ครับก็สวัสดีนะครับนะสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่าน นะครับนะคลิปนี้นะครับนะก็มาพบกับคอคนก้นครกบารมีอิสริโกได้เช่นเคย นะครับนะวันนี้นะครับนะผมก็มีเหรียญนะอีกหนึ่งวาระ นะครับ นะที่ได้นำมาให้ญาติโยมนะทำบุญในสมัยนั้นนะครับ นะนะแล้วก็พร้อมเอกสารนะครับนะที่ยืนยันได้ว่ามีการจัดสร้างไว้จริงนะครับนะนั่นก็คือเหรียญนั่งพานนะบล็อกผดนะครับ นะเป็นบล็อกหลังไม่จิกนะนะครับนะเป็นเหรียญนะที่ขึ้น ผดนะครับนะด้วยความร้อนสูงนะครับนะหลวงปู่ทิมท่านได้พิจารณานะว่าอย่าไปทำใหม่เลยนะครับนะเดี๋ยวเก็บไว้ปลุกเสกให้ญาติโยม นะครับนะเพราะมันเยอะมากนะครับ นะเหรียญนี้ดีพิเศษดีนะฉันชอบนะนี่นี่คือคำพูดของหลวงปู่ นะครับ นี่ก็จะมาพร้อม ถุงเดิมแบบนี้นะครับ นะก็จะเป็นเหรียญนั่งพาน นะครับอืม เป็นบล็อกผดนะครับ นะเป็นบล็อกผดนะด้านหน้าแบบนี้ด้านหลังก็จะลักษณะแบบนี้ นะเป็นบล็อกหลังไม่จิกนะครับ นะ นะเดี๋ยวเรามาส่อง นะครับ อันนี้เลยนะครับ นะก็จะเป็นผดแบบนี้เต็มเหรียญเลยนะครับ นะเพราะว่าโดนความร้อนสูงนะครับ นะก็เลยทำให้เนื้อโลหะเนี่ยขึ้นผดแบบนี้นะครับ อืม นี่ นะก็มี นะเส้นขนแมวนะครับนะเส้นสายฝนให้เห็น นะคมๆเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ อันนี้หน้าหลวงปู่ นะก็ ฝากกด นะครับนะ subscribe นะครับ นะกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ นะเดี๋ยวมี นะออกมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ นะเพราะว่านะก็จะมีทั้งเสมา นะครับ